สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมวลการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับและไทยเรานะมันสัมพันธ์กันนะครับ วันนี้ราคาทองคำนะครับก็ แตะไปถึงประมาณ 27,200 บาทแล้วนะครับ ตัวเลขกลมๆนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าตอนนี้นะถ้าใครสนใจนะจะไปซื้อเนี่ย ก็ 27,240 นะ แต่ถ้าเกิดใครนะสนใจจะไปขายออกก็ 27,190 บาทนะครับนะเพิ่งเช็คราคาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนะจากร้านที่มีชื่อนะ แน่นอนครับทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไปนะผมก็เห็นข่าวนะออกว่าเอ๊ะราคาจะทะลุ 30,000 บาทไหมนะตอน 1 บาททองคำนะทองคำไทยนะครับ ซึ่งทาง กูรูนะผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่า ไม่รับประกันนะฮะว่าราคาทองคำเนี่ยจะทะลุถึง 30,000 บาทนะครับต่อ 1 บาททองคำหรือเปล่า เอาละครับผมมาให้มุมมองไว้แล้วกันนะเพราะว่าผมลอง convert นะลองเปลี่ยนค่านะครับราคาทองคำนะจากราคาโลกนะครับที่ประมาณ 1,810 1,815 นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับของทองคำ นะที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทในปัจจุบันนะครับเทียบกับดอลลาร์นะครับแล้วเทียบกับค่าประมาณการนะค่าคาดการณ์จาก Bank of America นะครับว่าราคาทองคำในอีก 18 เดือนก็แปลว่า ประมาณภายในสิ้นปี 64 นะครับราคาทองคำเนี่ยนะเขาคาดการณ์นะครับ Bank of America ว่าราคาทองคำเนี่ยจะไปที่ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับผมก็แปลงกลับมานะฮะ ว่าราคา 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ที่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับเงินบาทกับสหรัฐในขณะนี้คิดเป็นเงินไทยนะครับเท่าไหร่ก็พบว่าได้ประมาณ 45,000 บาทนะครับ ก็แปลว่าในอีก 18 เดือนเนี่ยนะถ้าอัตราแลกเปลี่ยนราวๆนี้นะครับประมาณนี้นะไม่ได้เสียศูนย์ไม่ได้เสีย เสถียรภาพค่าเงินใดๆนะครับเพราะฉะนั้น1บาททองคำนะภายในสิ้นปี64เนี่ยตามการคาดการณ์ ก็น่าจะแตะนะครับที่1บาททองคำนะครับอยู่ที่ประมาณ 45,000 บาทนะ ที่พูดได้ฟังอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าทุกท่านไปเก็งกำไรนะแต่ผมก็เลยบอกว่า ถ้าท่านยังไม่มีนะซื้อไว้เป็น insurance นะครับซื้อไว้เป็นประกันนะอยู่ในพอร์ตนะหรือว่าอยู่ในการลงทุนในสินทรัพย์ของท่านนะ มีไว้บ้างก็ดีนะเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันความผันผวน จากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกในขณะนี้นะครับเมื่อเราดูทิศทางราคาทองคำในระยะ สั้นกลางยาวนะถัดจากนี้ไป1ปี ผมก็มองว่ายังเป็นทิศทางขาขึ้นนะแต่ตัวเลขไม่ confirm หรอกนะครับว่าจะไปแตะ 30,000 บาทต่อ 1 บาททองคำหรือเปล่า แต่ถ้าเรามองตามการคาดการณ์นะครับของ Bank of America นะนักวิเคราะห์ทางสหรัฐนะครับราคาทองคำโลกนะซึ่งเขาเป็นหัวหน้าส่วนนะครับของการวิเคราะห์นะครับพวกอนุพันธ์นะฮะแล้วก็พวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับของโลกแล้วก็ในเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็มองว่าราคาทองคำยังมีทิศทางบวกนะครับเพราะเขาปรับจาก 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะเพิ่มขึ้นจากเดิม 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ว่าราคาทองคำในอีก 18 เดือนข้างหน้าก็คือปีครึ่งก็แปลว่าประมาณ ภายในสิ้นปี 2564 นะครับ จะแตะที่ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อแปลงกลับเป็นค่าเงินบาทไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 45,000 บาทนะก็แปลว่าถ้าเกิดเทียบกับ บาททองคำนะครับจากราคาปัจจุบันที่ประมาณ 27,200 บาทนะมันจะขยับไปที่ 45,000 บาทนะ ที่บอกเล่านี่ไม่ให้ทุกท่านไปเก็งกำไรนะครับใครไม่มีก็น่าจะซื้อเป็น insurance นะครับใครมีแล้วนะ เราก็กระจายไว้อย่างอื่นดีแล้วนะครับนะก็ไม่ต้องไปยุ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็กระจายไว้หรือถ้าเกิดใครโชคดีนะ มีเงินเพิ่มเข้ามาจากรายได้นะครับหรือมรดกนะหรือทางใดทางหนึ่งเนี่ย ก็ไปซื้อเพิ่มได้นะครับอาจจะเพิ่มในพอร์ตจาก 10-20% เป็น 30% 40% ก็ได้นะแต่ผมบอกว่าให้เน้นนะการ diversification คือการกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์ต่างๆ ใครไม่มีเงินสดต้องเก็บเงินสดไว้ได้1ปีประมาณนี้แหละกันนะใครไม่มีเรื่องของ ไอ้ที่รายได้นะครับนะก็บางคนก็ต้องซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่ามีที่ดินเพาะปลูกนะในกรณีที่มันมีเศรษฐกิจฝืดอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกหลายปีนะอีก 2-3 ปีนะครับนะแล้วก็ใครที่ไม่มีทองคำก็ไปซื้อไว้เป็น insurance นะครับป้องกันตัวเองนะฮะเพราะราคาขนาดนี้นะครับ ดูแล้วก็ยังน่าจะซื้อได้อยู่นะเพื่อเป็น insurance นะครับนะอย่าไปเก็งกำไรส่วนเก็งกำไรนี่ท่านรับผิดชอบกันเองนะใครจะขาดทุนอะไรนะครับไม่ต้องบอกผมนะผมบอกให้ท่านซื้อเป็น insurance นะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังมองเห็นอยู่ว่าคลื่นนะครับของเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยนะมันอยู่ในคลื่นลูกที่6ของคลื่น K ส่วนคลื่น K คืออะไรนะครับก็ลองไปติดตามนะดูในคลิปเก่าๆผม เป็นช่วงขาลงของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับเพราะฉะนั้น safe haven หรือทองคำเป็นสิ่งที่นะจะสามารถช่วยปกป้องนะครับในกรณีความเสี่ยงความพลิกผันความผกผันนะครับสิ่งนี้ไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะครับนักวิเคราะห์มหาเศรษฐีอย่างเรดาริโอก็พูดไว้นะครับว่าในช่วงของการพลิกผันผกผันอย่างเงี้ยนะท่านมีการกระจายความเสี่ยงลงทุนไว้ในทองคำนะฮะ บางส่วนนะฮะนะก็จะช่วยท่านได้นะครับในการปกป้องไอ้เรียกเขาเรียกว่าเวลนะครับไอ้ความมั่งคั่งของท่านนะไม่ให้มันเสียหายไปนะในความพลิกผันผันผวนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเมื่อประกอบกันนะถึงทิศทางความไม่แน่นอนผันผวนของโลกนะครับกับสิ่งที่ผมพูดถึงคลื่น K ซึ่งเป็นช่วงขาลงนะครับช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยและจะตกต่ำซบเซานะครับ จึงแนะนำนะฮะว่าทุกท่านไปพิจารณาดูนะครับว่าท่านมีแล้วหรือยังนะท่านจะกระจายความเสี่ยงไว้ในส่วนนี้นะฮะซึ่งปัจจุบันราคาเท่านี้ในอนาคตประมาณเท่านี้นะครับนะจะเป็นอย่างไรนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมาอย่าลืมเปิดกระดิ่งนะครับจะได้คลิปใหม่ๆเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ